ผูนานขอการาออกพรรษาวันนี้แล้วขอธราิพันธที่บริสในชาติาวันนี้อ พอลาไปด้วยัวใจยังมันคงอัทำอาจาเ้นสมภาผูยืนยงขอให้ใจ